Because they don't think about somebody else.
สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ อย่าสักษาเสียเวลาโหยดอกว่าผ้ามาใส่ ขุดหน่อไม้เส้นเก่าเส้นเคยพี่น้องเบิ่งให้ตาเปียกไปเลยมื้อนี้ เอาเด้อ เอาเด้อ ก็มีคนเก็บมื้อนี้เก็บหน่อไม้ให้ มีเด็กมาเก็บหน่อไม้ให้วันนี้ ไปทางใดล่ะ มันบ่เห็นลายมันไปพี่น้อง หากหลาย เอา มาทางพี่พัดว่า โอ้ย เบียจริงๆเลย
You got it.
ฮะ not yet. I got it.
There you go. Oh. There you go.
แม่นบ่ที่รัก
No?
ยังห้วย นี่
There it is.
โอ้ยก็แม่นแล้วทั้งหากมัน สวยงามอลามตา บ่ถมอีกแล้วพี่น้องมาขุดนี่ พอละเมื่อยน้ำเด ถมกะถมเพราะกระเทิน
ถมอะไรพี่เอาตีนไปเขี่ยอยู่เมื่อกี้
บ่โอ้ย เขาสิบ่อยเพิ่นมาขุดบัดรุ่นนะ เงือดหลาย บ่เป็นบ่จมกับเป็นตะจมพี่น้องค่ะ หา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 หน่อยใหญ่ๆ
ได้ไหมเนี่ย
ใส่
เอาไม่
อุ้ยได้ ได้ได้ได้ นี่เด้ นอนหนึ่งอุ้ย
อีกอันนึงนู่น
Mm.
นอนนี่ก่อน
ตรงโน้นอีกอันนึงนู่นนู่นสามอันเรียงกัน
คนนี้อันหนึ่งอุ้ยนอนใหญ่แห้งบิ๊ก
ก็ยังว่าสามอันเรียงกันยังไง
บิ๊ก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 ตึ๊ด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  ตึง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 พี่ใจขึ้นแล้วพี่ใจขึ้นแล้ว เลียนแบบพระเจ้า หากใหม่อีกแล้ว บิ๊กรุด โอ้ย อีพ่ออีแม่
ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่
ว้า ลองมึงนะ
ไม่แน่นก็กิน
ใส่อีก
ขนาดสามอันเรียงกันสองอันเรียงกัน
นี่บ่ ปาโถ บ่ข่อยใหญ่ตัวนี้สมอ อ๋อ not too bad เอ้าพี่โพคัดตัวนี้เอาละ สมอพอบ่ เสียเวลา นี่ พี่
เออเอากาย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 เอา คุยขึ้นไปคุยขึ้นไป
พี่
คนน่ะ
โอ้ยตัวนี้มันอยู่ในหลืบโอ้พี่
ป้า
โอ้พี่
อ้าน่ะ ยิ่งคุดยิ่งมัน
แห้งขุดแห้งเห็นแห้งเมื่อยบ่นี่
เออ คนตามก็ สนุกไปด่า <laughs> ไม่ได้คุดกับเขา
สนุกแล้วนี่ป้าสนุกแล้วเนาะ เอา
คนคนตามคนตาม
คนตามก็สนุกเอา
เออ คนถือกระเป๋าหลุย
คน คนดูก็สนุก เห็นละให้ผ่อนคลายเนาะค่ะเนาะ ดูเพื่อการบันเทิง
ใช่ ซีเรียสอะไรกับชีวิต
ยังว่า เรียกทำไมเกิดมาชาติเดียวโอ้โห
เครียดมากป๊าดที่ถูก
อีพ่ออีแม่
ดังปั๊บขึ้นมาว่ะ
ปาติโท
อือฮึ
โพดโพบักโม่บักบักแตง บักอื้อ แตงบักบัวบักฟากบักแฟง แฟงแตงโมชัยโยโหหิว เดี๋ยวเอาซองซ้ำนอนเนี่ยก็สิไปกินน้ำแล้วพักเบรกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเวลาพักเบรกคอยละ
แน่ใจ
ไปกินน้ำซะก่อนแล้วจังมาใหม่ โอ้ย ขาวงามแฮะ พี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์ให้ข่อยในเด้อพี่น้องกดติดตาม กดกระดิ่งติ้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 งนำเนี่ย
ติ้ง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 
เวลาข่อยมา จึงสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ในเด้อค่ะ อาจสิเว้าหลายในจักหน่อยพอตื่นแต่แล้ว นี่แหละพี่น้องเกิดมาข่อยก็กำลังเคยเห็นนี่แหละหน่อไม้ไร้กอไร้หนามอเมริกานี่ค่ะ มันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ได้พี่น้องแล้วก็แปลกนำ ศาสตร์หนึ่งกับมาได้ผัวฝรั่งเนาะ แต่หน่อยๆเห็นแต่เขาว่าเอ้ยผัวฝรั่งผัวฝรั่ง เพิ่นว่าเด้ มาเด้ออ้อยมาขุดน้ำเฮา
เป็นไงล่ะตอนนี้มีผัวฝรั่งต้องมานั่งขุดหน่อไม้
เอ้ย มีผัวฝรั่งแล้วมาขุดหน่อไม้กินอู้ยขาวแห้ง ป๊าดติโถพี่น้อง ห่วยห่วยห่วยมาสมาใหญ่แท้ ขุดยากได้แนวนี้นะ อืม อืม เสร็จแล้วไปทางใดล่ะ พี่
เสียมฮักซะ
เสียงบ่ฮัก
ได้ยินเสียงมันก็
แขวคอยสิฮักเนี่ย กลนไปด้วยก็กัดแข้วไปด้วย
อือฮะ ได้ยัง
อ่ะ
โอ้ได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 ้
โอ้ย
อืมดูดิ
คัก ไม่มาโปกบาด ปั๊บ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  เหยียบปั๊บ ใส่อีก
No, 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 no.
พี่ฮะอ้อม
อืมหวาน sweet.
น้ำมาเหรออ๋อหน่อไม้
No หน่อไม้อะ
พุ่นนะซิมละ
กินแล้วหวาน
ยังเหมือนเป็นหน่อไม้หวาน
หวาน นั่นแหละไปดึงให้เด้อไม่มีถุงมือเลยก็ไม่ดึงเลย
เออเออ เดี๋ยวดึงเองพี่
เดี๋ยวไผ่มันจะบาดมือ <laughs> ด่านตรงตีนนี่ก็หน่อนึงอ่ะตีนนี่
นี่ข้างล่างนี่ก็หน่อนึง
นั่นโอ้
อันนี้หน่อใหญ่
ยังไม่เคยเห็น
<laughs> นี่หน่อใหญ่
หน่อตรงตีนทางไอ้ทางทางใต้เนี่ย ใต้
อ๋อเห็นอยู่
อ่านะ
ปั๊บ
อู้
อือหือ
แน่คอยแม่เอ๋กอด เสียง
คลอดก่อนกำหนด ใส่อีก
อันเด้ข้างหลังนู่นนู่น
พอแล้วอันนั้นอันนั้นไม่เอา
เอาเหรอ
มันน้อยมันเล็ก
อันนู้นเอาไหมนู่นอันนู้นเอามามานู่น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 
บ่บ่เอาอยู่บ่ เอาไหมอะ ถอด อือหือพี่น้องเอ้ย
Wow.
ปาด หนอขาวๆทั้งนั้นเลยจ้ะ ผมบ่เนี่ย คนที่มาเห็นหมองลับ ไม้ลับของข่อย เดี๋ยวอันหนึ่งนี่
Mm.
เห็นบ่ บอกแล้วไม้ลับ คนอาจสิบ่ฮู้บ่เห็นนี่หนอหนึ่งเห็นบ่ แต่ว่าข่อยเห็นพี่น้อง ข่อยมีทิป โอ้ย โอ้โห อ้วนๆเลยพี่น้อง อ้วนๆอวบๆ นี่นอนหนึ่ง เซฟบ่เนี่ย keep it let them grow.
Too small.
Yeah. นี่เด้ โอ้ small แม่นบ่ Let them grow. ไป จ้าฮู ปะเมื่อมีแต่ปะปะปะบ่ไปจักเทื่อโอ้ยนี่เด้ขอยบอกแล้วขอยบอกแล้วฮาติโทอุ้ยนอนนี่
Oh, another one.
cannot miss หนอนี่เก็บแผนกเก็บ
แผนกเก็บไม่กล้ายื่นเข้าไปเมื่อกี้นี่แงะแงะ
Wow. There it goes.
บู๊ย
โอ้มันบ่งหมดเลยอือฮึ
ขาวจูนพูน ปะปะอีกแล้วนี่
ไปละ
หามานี่ปะ
Oh, I got that.
ตัวนี้ <laughs> ตัวนี้ small มันโลมตัวนั้นบ่เอาขาวอยู่แต่โลม
Oh, you can stay here all day.
small โอ้ยพี่สองอันมาพี่
Oh, yeah, I see it.
บ่ได้ไปจักเทื่อดอกพี่
Oh, wow. Two.
I know.
อาติโท
Three.
ใส่
Oh, no, two.
โอ้ยผ่าคือเงยอึ้งให้
I was looking at this one, but it's skinny.
ปล่อยได้เถอะ
This one too skinny.
Look like somebody come.
ป้าโทอืมโลมแห่งดินนะนี่อ่ะ very soft โอ้โอ้ยพี่น้องเอ้ยเออเฮ้ย
Oh.
นี่
โอ้มา
ไม่เป็นไรฮะเด็กนิดเดียว little bit เฮ้อคนไทยนี่จับเก่งขนาดนี่นอนนี่ป่ะต้องขุดลัดโอ้โห
Mm. Wow.
ขาวแห้ง
อันนั้นก็ใหญ่
นี่ก็ใหญ่
อันนั้นก็ใหญ่
สมคำล่ำลือป้าบัดนี้พ่อป้าอีหลีได้บัดนี้
นั่นไปไป The look, she's still looking around.
<laughs>
Uh-huh.
Somebody come. Somebody turn.
That it?
The turning.
Yeah.
นี่ดิ small ปะ บ่เออมันน้อยทางนั้นน่ะ นี่อันนึงนี่อันนึง นี่นอนึงค่ะ นอนี่นออ้วน อือหือ
ทีเดียว ทีเดียวเห็นไหม
ปาติโท
เห็นไหมดีนะว่าตัดสินใจเอานั่น
เอาละค่ะพี่น้องคะคลิปนี้กสิขอลาพี่น้องซ้ำนี่ไว้สักก่อนเด้อค่ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe Mon Channel เด้อค่ะเด้อพอกันไหมคลิปหน้าพี่น้องคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
บ๊ายบาย ไป
นั่นไปถมให้เขา
เอา ลืม
ไปละเด้อ
ว่ามันจะของพอจักบ่ถมน่ะ ถมยากตัวนี้
Thank you for the bamboo book ไอ้โบะแบก
ไป แบมบูบู
พูดไม่ถูกเลย
อะโบอะเบะ
ขอบคุณนะคะ ที่ขุดที่ขุดให้ไปเลยเด้อ
ไปละ
ได้ละไปละ
ไปเด้อฝรั่งมาเด้อ